คุณผู้ชมฮะมีคลิปหนึ่งกำลังสนั่นโซเชียลเลยล่ะ
ครับ
เขาไปแห่ส่องเลขจากขันน้ำมนต์
นี่ฮะ
อืม
ของหลวงปู่ศิลา
เฮ้ย
โอ้
คุณผู้ชมฮะดูหน่อยสิว่าเห็นเป็นเลขอะไรกันนะ
จ้ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมเลขอาราบิกหรือเลขไทยอ่ะ
เลขอาราบิกปะ
อาราบิกเหรอ
ห้าปะ
มีเจ็ดไหม
ห้าแบบกลับด้านอะใช่ปะเจ็ดมีหลังห้าปะ
เออ
เออแล้วแต่ตาคุณผู้ชมแล้วกันแต่ว่าในคลิปเนี่ยเขียนระบุมาเลยบอกว่าพญานาคเพราะลักษณะน้ำตาเทียนคล้ายๆพญานาคครับ
อ๋อเหรอ
นี่เป็นพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นยอดเศรษฐีที่มีคุณต๊อดปิติภิรมย์ภักดีกับคุณนุ่นวรนุชภรรยาพร้อมครอบครัวเป็นผู้จัดสร้างรุ่นนี้ครับซึ่งไปตั้งโต๊ะบวงสรวงปลุกเสกที่องค์พระธาตุพนมในวัดพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมเมื่อสามสิงหาคมที่ผ่านมาคลิปนี้เนี่ยพอถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตสาธุกันรัวๆครับบางรายก็โฟกัสเห็นน้ำตาเทียนเหมือนรูปพญานาคบ้างเหมือนงูบ้างก็มีหลายคนก็มองเห็นเป็นเลขคุณผู้ชมล่ะเห็นเป็นเลขอะไรแต่นี่คือขันน้ำมนต์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ
ฮะ
อืมคุณผู้ชมพูพูดถึงเรื่องปู่ศิลาแล้วอย่าลืมนะ
อ่า ครับ
เสาร์นี้นะข่าวแสบเฉพาะกิจค่ะพาไปดูแล้วคือทีมข่าวเราเนี่ยเป็นทีมข่าวเดียวนะ
ใช่ ได้ใกล้ชิดจริงๆ
ใกล้ชิดมากเข้าพิธีด้วยแล้วก็มีของที่จากการทำพิธีเนี่ยมาเพื่อที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะ
ห้ามพลาด
ได้เข้าพบอะไรนะสามดอกบัวบานแห่ง
ห้ามพลาดเลยนะ
ใช
แดนอีสาน่น่ะ
อ่า ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณผู้ชม ผู้ชายคนนี้ดอม
ครับ
ไปเจอบอก โอ้โห คุณดอม
เออ
ทำไมฮะ
ผมไปเจอรูใหญ่
โอ้
โอ้
ผมไม่เคยเห็นรูใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยเออ
เออ
แล้วไงต่อ
รูอะไรอ่ะ
ผมก็เลยยัดเข้าไปฮะ
โอ้ยพี่ยัดเลยเหรอ
เหรอ
ใหญ่มาก ผมไม่เคยเจอรูบึ้งที่มันใหญ่ขนาดนี้เลยอะดูสิครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนเลขมาใส่ดู แล้วพรุ่งนี้เช้ามาดูว่า รูบึ้งรูนี้จะให้เลขเราไหมโอ้ดูไกลๆนึกว่านิ้ว นึกว่านิ้วมือคนเนี่ยมันลงไปแล้วเดี๋ยวเบอร์มาใส่แล้วครับเจ็ดเลขเจ็ดก็ได้ เลขสองก็ได้เลขหกก็ได้เลขเก้าก็ได้ เอาเป็นสองเก้าเจ็ดเจ็ดสองเก้าแล้วกัน
เป็นไงล่ะ ใหญ่ไหมดอม
โอ้โหใหญ่จริง
เออ
รูโบเลย
เออยัดเข้าไปหลวมอ่ะ
โอ้โหเนี่ยยัดเข้าไปสิบแผ่นน่ะ
เนี่ย แล้วดูแล้วดู
ครับ
ศูนย์ถึงเก้าอ่ะสิบแผ่น
สุดท้ายสุดท้ายก็เอาออกมาใช่ไหม
นี่ไง นี่ครับ พี่เขาอยู่ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีฮะ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็เอาคลิปมาลงโซเชียลนะ เอาคลิปมาลงโซเชียลนะครับ ว่าไปเจอรูพญาบึ้ง โอ้โห แล้วเห็นขามันโผล่มาด้วย
เฮ้ย ทำเลขๆมาให้ดู
เออ
อ่
อย่างนี้เหรอ
โอ้โ
าเนี่ยครับ
กระพริบกระพริบ
ห
เขาบอกตัวใหญ่มาก
อย่างนี้เหรอ
พี่นี่เห็นเป็นเลขอื่นไม่ได้แล้วนะ
ไม่คืออ่ะพี่เขาเห็นแบบนี้เขาก็เลยนำสายตามา แต่บางคนบอกว่าเก้าหนึ่งเจ็ดนะ พี่ไปเอาเก้าจากไหนมา
เออ เก้ามายังไง
เออไม่รู้ไม่รู้ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามเจ้าของคลิปพี่มนตรี พี่มนตรียุ่งกันใหญ่แล้วเนี่ยพี่มนตรีพิจิตรอาจครับให้ข้อมูลบอกว่าโอ้โห คุณเบิร์ตตอนผมไปเจอแล้วรูมันใหญ่มากเลยผมเพิ่งเคยเห็นรูใหญ่ขนาดนี้นะโอ้โหแล้วผมเห็นจริงๆผมเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดนะนี่แหละด้วยความแบบเป็นคนชอบเสี่ยงโชคใช่ไหมผมยัดเข้าไปสิบอันเลย
อื้อฮือ
นะครับศูนย์ถึงเก้าเขียนลงกระดาษยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่เช้ามาดูเช้ามาดูพี่เจออะไรเจอสองเก้า
อ่า
เออแล้วไม่รู้ยังไงนะพี่เขาบอกเขาก็เลยชอบเป็นสองเก้าเจ็ดกับเจ็ดสองเก้าอะไรประมาณนี้ คุณผู้ชมอันนี้เขาเล่านะพี่มนตรีเล่าผมไม่ได้มามาใบ้เลขอะไรนะผมก็รายงานข่าวไปตามที่เขาส่งมานะเนี่ยว่าเขาเขาได้เลขแบบนี้มาคุณผู้ชมก็ก็ลองเก็บไว้เป็นข้อมูลก็แล้วกันครับนะวันนี้แล้วล่ะ
อืม
ต่อกันด้วยเสาตะเคียนตกน้ำมัน
โอ้โหหลอนอีกแล้ว
เอาเอาอีกแล้ว
พาดูต่อเลยแต่อันเนี้ยชาวบ้านเขาไม่ได้กลัวแต่เขาไปเพื่อขอโชคขอลาภ
เอาเหรอ อ่า
ดูหน่อยค่ะเสาไม้ตะเคียนห้าต้นนี้นะคุณผู้ชม
ฮะ
ซึ่งเขาตั้งไว้อะเพราะว่าจะให้ชาวบ้านได้กราบไหว้
อืม
เนี่ยเสาไม้ตะเคียนเนี่ยนะคะอยู่ที่วัดขุมทรัพย์ที่อุทัยโหวัดเก่าแก่เลยอยู่ริมแม่น้ำสแกกรังอะค่ะชาวบ้านเขาก็เคารพศรัทธาถามลุงเจ้าของเสาไม้ตะเคียนตกน้ำมันเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้หลานไปซื้อบ้านไม้ทรงไทยเป็นบ้านเก่าจะเอามาสร้างรีสอร์ทบ้านหลังนั้นน่ะมันเป็นบ้านร้างทิ้งเอาไว้นานแล้วไม่มีคนอยู่ก็
ครับ
ที่ไม่มีคนอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนมาอยู่ก็อยู่ได้ไม่นานมีอันเป็นไปหมดเลยพอรู้ประวัติปั๊บหลานกลัวก็เลยไปให้หมอดูช่วยดูให้แล้วบอกว่าเสากลางบ้านหลังนี้ห้าต้นเป็นเสาไม้ตะเคียนเป็นเสาตกน้ำมันไม่สามารถเอาไปไว้ที่บ้านได้ต้องไว้ที่วัดเท่านั้น ดูสิจ้างคนมาขนแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าคนที่มาขนเนี่ยไม่ได้อธิษฐานขอโชคลาภก็ยังถูกรางวัลที่ห้าหลังจากนั้นคนก็ถูกเรื่อยเลยลองดูหน่อยซิตอนที่ ซี เอ็ม ซี น่ะจุดธูปเสี่ยงทายด้วยอะจุดธูปเสี่ยงทายก่อนละกันเห็นเป็นเลขอะไรบ้างคะ
หมู่หมู่หนึ่ง
เออ
วัดก็หนึ่ง
โอ้โห ปังนะนะเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ย
อ๋อเหรอหมู่หนึ่งวัดหนึ่งนี่ที่ชาวบ้านบอก
อืม
แล้วตอนที่คนดูแลวัดนะคะก็ได้เลขเด็ดจากเสาไม้ตะเคียนเหมือนกัน
อืม
ป้าแกก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว รวมถึงชาวบ้านเอา ซี เอ็ม ซี มาเขย่า ซี เอ็ม ซี ได้อะไรบ้างนะ ซี เอ็ม ซี เมื่อกี้เห็นแวบๆนะขอดู ซี เอ็ม ซี อีกทีนึงนะคะเผื่อใครดูไม่ทันเขย่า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 แล้วปั๊บ
อ่า
ซูมใกล้ๆได้ไหมอ่ะอีกนิด
อ่า
อา
นึงอ่า
เห็นแล้ว
หนึ่งกับอะไร
อะไรเก้า
หนึ่งเก้าเหรอเมื่อกี้
หนึ่งเก้าใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมพี่เห็นหนึ่งเก้านะ
เออน้ำแข็ง
เออ
อ่า
ก็เห็นหนึ่งเก้า
ครับ
ก็นี่แหละค่ะ
ปังนะนะเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ย
รอดูวันนี้ละกันเดี๋ยวตอนบ่ายน้ำแข็งไปออกสลากไป
เฮ้ยวันนี้เธอไปเหรอ
ใช่ใช่ไปรายงานออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำเดี๋ยวรอดูนะคะตั้งแต่บ่ายสองเปิดไทยรัฐทีวียาวๆเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลย เออ
ครับ